สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนเพิ่ม Follow ของ ig กันค่ะ เพื่อนๆท่านใดอยากได้ยอด Follow เพิ่มมากขึ้น ดูวิธีการง่ายๆนี้ตามมาได้เลยค่ะ อย่าลืมคลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าสู่เว็บไซต์กันนะคะ เข้ามาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ที เอช แล้วนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้นะคะ เป็นเว็บไซต์ออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ มีหลากหลายแพลตฟอร์มและหลากหลายบริการให้เลือกกันเลย สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานกัน สามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตัวนี้เลยค่ะ ตรงนี้เลยนะคะ ใส่ชื่อผู้ใช้งานนะคะ อีเมลรหัสผ่านนะคะ อย่าลืมชื่อจริงนามสกุลจริงด้วยนะคะ ยืนยันรหัสผ่าน อย่าลืมติ๊กตรงนี้สองติ๊กด้วยค่ะ กดสมัครกันไปได้เลย หรือหากเพื่อนๆท่านใดนะคะ อยากได้การล็อกอินผ่าน Google ก็สามารถสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เช่นกันค่ะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดที่เคยล็อกอินกันไปแล้ว เคยเข้าใช้งานกันไปแล้วค่ะ สามารถย้อนกลับกันได้เลย ลงชื่อเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะ ได้เข้ามาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ที เอช แล้วค่ะ ได้บนสุดตรงนี้ค่ะ มีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ig YouTube Instagram TikTok นะคะ และอื่นๆอีกมากมายเลย ในหลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มด้วย ในตัวบริการเองค่ะ มีอยู่หลากหลายบริการเลย ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มไลค์ เพิ่มแชร์ เพิ่มติดตามนะคะ เพิ่มยอดวิว เพิ่มรีวิว เพิ่มสมาชิกเข้ากลุ่มนะคะ เพิ่มกันเข้าดูไลฟ์สดสตรีมสด และอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายบริการเลยนะคะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลย แพลตฟอร์มด้านบนสุดตรงนี้เลือกเป็น ig Instagram ตรงนี้ค่ะ หมวดหมู่บริการตรงนี้นะคะ เลือกเป็นติดตามนะคะ เพิ่ม Follow เพิ่มการติดตามนะคะ มีถึงห้าหมวดหมู่ หก หมวดหมู่ หลากหลายหมวดหมู่กันเลยนะคะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลย ขอเลือกเป็นตัวบริการพิเศษตรงนี้แล้วกันนะคะ บริการด้านในมีอยู่หลากหลายบริการค่ะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลย ขอเลือกเป็น หกห้าสี่ศูนย์ นะคะ จะเป็นตัวด้านบนสุด ตัวนี้ หนึ่งพัน ติดตามในราคา หนึ่งร้อย บาทเองนะคะ ในส่วนคำอธิบายตรงนี้ค่ะ เพื่อนๆสามารถอ่านในเข้าใจก่อนการสั่งซื้อกันไปได้เลย ลิงก์ตัวนี้คัดลอกเอามาได้เลยค่ะ เลือกโพสต์ที่เราจะใช้บริการกันได้เลยนะคะ เราขอเลือกเป็นโพสต์นี้นะคะ ต้องเปิดการติดตามด้วยนะคะ ยอดเดิมอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อย นะคะ คัดลอกลิงก์และนำไปวางกันได้เลย ปริมาณขั้นต่ำตรงนี้อยู่ที่ สิบ ค่ะ ใส่กันไป หนึ่งร้อย ในราคา สิบ บาท กดสั่งซื้อกันไปได้เลยนะคะ ทางระบบเด้งมาหน้าเขียวๆตรงนี้แล้วนะคะ ก็ได้รับการสั่งซื้อกันไปแล้ว รอยอดขึ้นกันสักครู่หนึ่งนะคะ มาดูหน้าประวัติการสั่งซื้อแล้วนะคะ ในหน้าประวัติการสั่งซื้อจะเป็นออเดอร์ทั้งหมดเลย ที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้วค่ะ เพื่อนๆสามารถย้อนกลับ ดูรายละเอียดกันได้เลยนะคะ ในทุกๆออเดอร์จะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลย สถานะตอนนี้เราทางระบบดำเนินการเติมยอดเข้ากันสักครู่หนึ่งนะคะ เข้ามาสู่ช่องทางการเติมเงินกันแล้วนะคะ ช่องทางการเติมเงินตรงนี้มีถึงห้าช่องทางกันเลยค่ะ ตัวแรกเลยจะเป็นตัวสแกน คิว อาร์ Code นะคะ สามารถกดเงินได้ตรงนี้เลยค่ะ ตัวสแกนจะขึ้นมาสามารถ สแกนและโอนเงินได้เงินจะเข้าทันทีเลยนะคะ ตัวอังเปา wallet ตรงนี้นะคะโบนัส ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยชิปเพตรงนี้นะคะ ด้านในมีอยู่หลากหลายบริการเลยค่ะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลย ตัวคริปโตตัวนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดที่โอนเงินต่างประเทศนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวง่ายดายที่สุดเลยค่ะ มี TrueMoney Wallet ด้วยนะคะ ไปดูบริการกันนะคะ ในหน้าบริการตรงนี้ค่ะ ทุกๆบริการเลยและทุกๆแพลตฟอร์มจะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยค่ะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะสามารถคลิกลิงก์ด้านขวามือตรงนี้ กดไปที่คำอธิบายตรงนี้ค่ะ จะมีรายละเอียดนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่หน้านี้เช่นกัน มาดูแนะนำเพื่อนกันนะคะ ในนำเพื่อนตรงนี้นะคะ สามารถคัดลอกลิงก์ตัวนี้ให้เพื่อนๆได้เลยค่ะ ตัวนี้ได้รับโบนัส ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะคะ ตัวช่วยเหลือตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้นขึ้นช้าสักนิดนึง สามารถนำเลขออเดอร์จากประวัติการสั่งซื้อมาวางกันตรงนี้ได้เลยนะคะ มีหัวข้อเรื่องให้เลือกกันด้วยนะคะ พบปะปัญหาใดก็สามารถกดกันไปได้เลยค่ะ ส่งรูปได้ด้วยนะคะ ส่งตัวกันไปได้เลยค่ะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดที่ต้องการความสะดวกรวดเร็วมากขึ้นค่ะ สามารถคลิกลิงก์ตรงนี้ได้เลยค่ะ สแกนไลน์และสามารถคุยกับแอดมินได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันเลยนะคะ ไปดูช่องทางการคืนเงินกันนะคะ ในหน้าช่องทางการคืนเงินตรงนี้นะคะ เป็นการคืนเงินกลับมานะคะ เพื่อนๆท่านใดอยากรู้ยอดเงิน ก็สามารถดูแต่เลขบริการนี้กันได้เลยค่ะ ยอดเงินบางส่วนและยกเลิกทั้งหมดก็จะอยู่กันหน้านี้เลย ไปดูตัวดาวน์โหลดแอปพลิเคชันกันค่ะ ในหน้าดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ก็อยากดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะรองรับทั้งของ Google Play และ App Store เลย จากการสั่งซื้อไปสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ยอด Follow ได้เพิ่มขึ้นเข้ามาแล้วค่ะ เพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการของเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ขีด จี เค ตัวนี้กดผ่านลิงก์ด้านล่างกันไปได้เลยค่ะ